หลังจากที่ผม เหน็ดเหนื่อยจากการหาเห็ดผมก็จะขอพักเป็นเวลา สิบนาทีนะครับ ตอนนี้คำพูดอะไรมันอาจจะไม่ไหลลื่นผมขอพึ่ง สารกระตุ้นนะครับเป็นออโต้ลูป หนึ่งแก้วนะครับเพื่อให้ร่างกายกระชุ่มกระชวย เพื่อให้เลือดลมมันสูบฉีดนะครับ จะได้หาเห็ดต่อไปอย่าง หนุกหนานนะครับ อ่ะ แล้วก็นอกจากมีออโต้ลูปแล้วผมก็ยังมีน้ำปูนะครับที่ผมไปหากับคุณแม่มานะครับ เป็นน้ำปูที่ทำเองนะครับทำขึ้นมาเองนะครับนอกนั้นก็จะมี มะขามน้อยมาด้วยนะครับเออผมขออนุญาตเปิดบริสุทธิ์น้ำปูกับนี้เลยนะครับเพราะว่ายังไม่ผ่านปากของใครมาก่อนปากของผมจะเป็นปากแรกนะครับที่แดกน้ำปูนี่เข้าไปใส่ออโตลูปเข้าไปนิดหน่อยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับสะอึกนิดหน่อย
ทีนี้ก็เอามะขามน้อยกวัดน้ำปูขึ้นมาแล้วมายัดใส่ปาก
นะครับ มันช่าง เข้ากันเป็นปีเป็นขุยอะไรอย่างนี้นะครับ อืม ผมว่ามัน ตอนนี้ร่างกายผม เริ่มเริ่มเริ่มสัมผัสได้แล้วครับถึงความสู้ซ่านะครับแต่ผมว่า ต้องใส่อีกสักนิดนึง นะครับ อืมเติมลงไป คำพูดคำจามันจะได้ไหลลื่น smooth อืมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะได้ปล่อยมุกฮาฮา เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่เบื่อในการดูนะครับ สักสิบนาทีก็น่าจะอยู่นะครับแต่ถ้าไหลลื่นก็อาจจะ มูบจ้าลาดลงนี้เลยล่ะ มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้อันนี้มัน ไม่สวยแก่ละ ขอฝักใหม่ก็แล้ว นี่เราก็ขบ ก้นมันออกซะ ทิ้งไปเหลือตรงนี้ ก็จิ้มลงไปเห็นไหมครับควัดขึ้นมาควัด ควัดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ ยัดเข้าไปในรูปากของเรา อืมแล้วก็ทำการเคี้ยว อืม มันช่างเป็นอะไรที่อูมามิยัมมี่มากเลยนะครับ อืม ใครไม่มาอยู่ตรงนี้ไม่รู้ครับ ขนาดแดกยุงก็กัด หัวกัดง่อน กัดทุกอย่าง มึงเว้นจังหวะให้กูได้พูดคุยกับท่านผู้ชมหน่อยได้ไหม ไอ้ ยุงหาพวกเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวทำการหาเห็ดต่อไปนะครับท่านผู้ชม ผมว่าถ้า อยู่ตรงนี้นานเนี่ยไหลลื่นแล้วก็นอนฟุบตรงนี้เนี่ยยุงหามเอาไปแดกแน่นอน อ่ะไปโอเค